ทุกคนเห็นอะไรปะเฮีย stat โคตรโหดอะคือจะเป็นใครไม่ได้นอกจากเอ็นโกโลกองเต้เท่านั้นนะ <laughs> ไอ้เฮียยังกับตัว bug แบบ stat นี่แบบว่า99999 แล้วรู้สึกว่ามันจะแม่งจะโหดกว่าไอ้ร่างเชลซีที่มันจะมาด้วย ดูดิแบบหลังจะเหนียววะไอ้เหี้ยอัพแบบ99ตึมเลยน่าจะมีมันเผลอๆแม่งน่าจะเห็นมีอยู่ตัวเดียวด้วยมั้งที่แบบว่าอัพ99ได้ขนาดเนี้ยเพราะตัวอื่นแม่งอัพยากอยู่นะแบบ99 3ช่องอะ น่าจะมีแม่งตัวเดียวเนี่ยแหละไอ้เหี้ย ดูทรงแล้ว โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งจะส่งให้อยู่แล้วเรวันเพื่อนแป๊บนึงนะ ค่อยๆเล่นไป เฮ้ยดูดิ ชี้ทาง สวย โอ้ เดี๋ยวโอ้ยเมสซี่มึงอย่าเพิ่งรีบไปโอ้โหไอ้เหี้ย กองเต้โอ้ดูดิการหาช่องออกมา ไปไปไป โอ้โหเอ้ยได้อยู่ โทษโทษโทษกองเต้โทษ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 เพื่อน คือมันมีจังหวะโอ้โหเอ้ยโอ้ยอุ้ย สกัดบอล เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่ง เนี่ย คาเซมิโร่ ผมก็ดูแม่ง stat แม่งก็โกงๆอยู่นะ ก็แบบฟ้าเยอะอยู่ แต่กองเต้ก็สุดหมดสุดสุดสุดจัดแล้วล่ะ เอ้ย ไปค่อยๆเล่นงอนเมสซี่ โอเค เปิดป้ายโอ้เฮ้ยกองเต้ ยิงแม่งโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮียชวน มึงเกือบเข้าอยู่นะไอ้สัส นึกว่าแบบยิงแบบไม่ได้ลุ้นอะไร โอ้โหกลางแม่งเยอะจังวะแผนที่อะไรเนี่ย สวย เอ้ยโทษกองเต้โอ้โห ทรง เหลือไอ้เหี้ยเฉยๆอะไรวะ ไอ้สัส ก็ต้องไปลองอ่ะผมบอกเลยเอ็งโกโลมันแต่มันคือช่วงนี้มันเสี่ยงเดียวมันอันนี้ไว้พวกนักเตะมันฟอร์มซีอ่ะก็ถ้าใครใช้แบบ regen แม่งจะได้เปรียบกว่าเรื่องการแบบฟิตไม่ฟิตอย่างน้อยมันหัวไม่ตกแน่ๆไปไงเนาะ แทงสวย โยกมา กระชากไป เปิดจะโอ้โหทองเฮีย คนยืนกันเยอะแยะไอ้เหี้ย แทงสวยของเต้มาหน่อย โอ้โหโอ้ยได้อยู่ อะไรอะปุ่มมันเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยฮะ เหนื่อยเอ้ยเอ้ย เหนื่อยเอ้ย ตามน้ำไปดิโอ้โห เลวันดอฟสกี้ อย่าเวออย่าเวอ โอ้โทษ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  กองเต้บอกว่า I'm sorry เจ้าว้ายอ่าฮะยิงยังไงก็เข้าไปนะโอ้ยเขาจะโอ้ยปล่อยบอลออกไม่ออกโอ้โห คือมึงจะตรงอย่าง <laughs> ไอ้เหี้ยบอลมันก็ตรงเส้นเกิน ไม่ออกด้วย สวย ยกไว้ ข้ามฟากไป โอ้โห เชี่ยหาเล่นมาตัวเดียวโอ้ยแล้วก็ตัวเนี่ย โอ้โห คือการคือแม่งสวิตตัวแบบว่าสวิตปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งรอคุยอะไรก็ไม่รู้อะ พร้อมอุ้ย นั่นไงโอ้โหโอ้โหกองเต้ เอ็งก็ลกองเอ้ยไอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะ ขวยโดนไหมเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยดีกระเด้งกระเด้งกระเด้งอะไรโดนหัวใครไม่รู้ไปแล้ว สวยเอ้ยโอ้โหกองเต้โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห หลุด เอ้ยจะโอ้โห ไอ้เหี้ยไม่โดนบอลเนี่ย ดีลำหน้าแก้ตัวไป กองเต้ไปโอ้ชี้ทางรวยด้วยกองเต้อะ สวยโอ้โหเฮ้ย ที่เลวานแม่งช้าว่ะ พยายามอย่าไปเล่นไอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย เออเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยจะฉก เฮ้ย กองเต้กองเต้ นี่ไงมาบังบอล พยายามอย่าไป แทะโอ้ยเฮียแทงแม่งไม่ได้ลุ้นเฮียอะไรเลย ใจเย็นๆ โอ้ย สวย เอ้ยเฮีย ช่องเฮียกันนะสวย โอ้โห ไอ้เฮียลองไม่ฟาวดูดิไอ้สัส มีมวยอะ เออ เออนี่ต้องเล่นแบบ แล้วก็ให้มันวิ่งไปจ่อๆอะไรเงี้ย ไม่ต้องจ่อเมสซี่ปั่นโค้งๆโอ้โห ไอ้เฮียแม่งแบบ โคตรชอบความแบบว่า แม่งรู้สึกมันนะเวลาได้ยิงอะ ประตูอะไรมันบินแบบว่าเฮียแม่งผิว สวย อุ้ยโอ้โหกองเต้ เอ้ยโอ้โหไอ้สัตว์ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่หลายรอบแล้วที่นี่หลายรอบแล้ว แล้วกูเสียค่านี่กับมึงเยอะมากด้วยกูจะบอกเลย เมสซี่มันแทงไม่ค่อยเอ้ย โอ้โห ควรลุ้นตั้งนานไม่รู้จะยิงตรงไหนดี สรุปมันก็ยิงทางที่เรื่องแต่แรกนะ กล้องเดสวยสวย สวยกองเต้โอ้โห เติมไอ้เหี้ย ปั่นโค้งโค้งเอ้ยแต่ว่าโอ้ยถอก เล่นดีช่ากองเต้ไม่ผิดหวัง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ย โอ้โหทันอยู่เกือบละ เกือบละใจกู เกือบหายปิ้ว คือมาได้ไงวะ ยิงโอ้โหเสาแรกสวยมากเลวันดอฟสกี้ เออ สวยสวยเออว้าย จะกระตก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 โอ้โห คือชอบ feel การแม่งแบบว่ายิงเข้าประตู คือประตูมันกระโดดแบบ เฮียมันบินสวยอะชอบอ่ะ อุ้ย ไปดิครับ เฮ้ย โอ้โห ไอ้เฮียมันเร็วจริงมะ ไอสัตว์แต่แบบวิ่งเหมือนแบบโอ้โหแม่งวิ่งเท่ากันเลยมั้งไอ้เหี้ย ค่าแม่งก็ยังแพง สวย โอ้โหเล่นกันอยู่สองคน คาร์ลจี้โอ้โห ความเฮียมัน ไอสัตว์ถ้าเป็นเป21นี่ บอกไม่เหลือเลยนะคาร์ลอสอะ ไอ้แม่งเหมือนไม่ไอ้เฮียความแรงไม่มีเลยอะ เอ้ยโอ้โห โอ้ my god โอ้โหไอ้เด็กสองเสา คือเฮียหลังเป็นเฮียอะไรดีวะ ไป ใครละบอกอะไอ้เฮียข้างล่างนี้ไปแล้วโอ้โหวิ่งไม่ทันนะ ไปแล้วส่งไปสวยแทงโอ้โห เลวานหมดแล้วเหรอ เปิดไป โอ้โหไอ้เฮียเลวานมึงก็ลอยเฮียเหรอวะ ฮะทำไมมึงไม่ขึ้นไปอ่ะ เหมือนงงเฮียอะไรวะอุ้ย กองเต้โอ้โห เคลียร์สวย ลองมา กองเต้ปะ โอ้สวย 3-1 หลอมๆไปไอ้สัตว์เราจังหวะสุดท้ายเลวานกูไม่ขึ้นเลย ค่อยๆเล่นสวยกองเต้โอ้หายแม่นจัด โอ้โหไอ้เหี้ยเป๊ปไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ มันยิง ไม่คิดมันยิงได้ขนาดนี้เหรอ นี่ไงล่ะกองเต้เป็นไง ไม่ฟาวด้วย เฮียการสกัดบอล เพื่อวางอลังคือไปแล้วเอ้ยจะ เฮ้ย เปิดโมงไป ง่ายๆโอ้ย ไม่ได้ลุ้นเลยสัส โอ้โห แตกดิกูเอ้ย ไป แทงโอ้โห ชี้ทางรวยอย่างนี้ เลวานดอฟสกี้ล้ำมั้ยเนี่ยไม่ล้ำด้วยเอ้ย ใจต้องเย็นๆเว้ยใจต้องเย็นๆจะทำอะไรใจต้องเย็น เอ้ากูไม่ได้กดเอ้าเน็ตใครอะไม่ใช่เน็ตกูนะโอ้ยอะไรอะเน็ตเป็นอะไรอะเอ้ย ไอสัตว์เลวานกูวิ่งล่อไปนี่แล้วเนี่ย วิ่งอ้อมสนามไปเนี่ย แต่มันแบบช่วงนี้มันฟอร์มสี่ไง แบบนักเตะมันฟอร์มสี่อะส่วนใหญ่เขาก็ไปเล่นแบบพวก legend อะ ไอคอน ไปแล้วโอ้โหแล้วปีกช้าจัดกูเอาโอ้โห โอ้ my god เอ้ย เอ๊ะไอ้ลูกยิงอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูกองเต้ผม แค่นั้นแหละ โอ้โหดูดิกองเต้มาว่ะ กองเต้ไงเอ้ย โอ้โหไอสัตว์เมสซี่กู ปิ้นเลยไอ้เหี้ย เอ้ย ไปเอ้ยเอาเฮ้ย หลังใจเย็นไอ้ข้างหลังเนี่ยมันโอ้โห กูโดนเลย สวย กองเต้เล่นแล้วกองเต้สวยกระชากสวยมาก โอ้โหเชี่ยแล้วค่ะโอ้ย กองเต้โอ้โห โอ้โหมาดิเฮียกองเต้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะแค่นั้นแหละ โหดจัดโหดจริงโหดจริงกระทิงแดง โอ้โหเฮีย สวยสัตว์เลยอะย้อนหลังเลยสวยสวยสวยเปิดก็สวยภาคนี้แม่งแบบว่าเรื่องความแบบสมจริงแม่ง ต้องให้วะ มันดิ มันเร้าใจดีอะ โอ้โห สวย กองเต้ โอเค เยี่ยม ไปแล้วโอ้โห เชี่ย สวย ไปแล้ว โยนไปมงเน่งเนี่ย โอ้ยเชี่ย เฮ้ย โอ้โหเอาเชี่ยกูนึกว่ากองเต้สับเอ็นโกโลกองเอ้ยเจเฮ มีทรงมีสับ อะละ ได้เวลาฮีโร่ สวย โอ้โหเปิดยิง what the โอ้โหตอกยิงโอ้ เชี่ย ถ้าเข้าไหนสัตว์ ดูกองเต้ดิเอาดูกองเต้ดิเฮ้ย เอ้ยนี่ไง เชี่ยกองเต้ยังเก่ง เวอร์ชาติ สวยโอ้โหโล่งจัดเลยอะ กาชากไว้ คือมันโอ้โห <coughs> เอาฟาว <coughs> เฮียสำลักน้ำลายโดนกูแล้วโดนกูสวมแน่ระยะโอ้โหระยะอุ้ย ไม่เข้า ไม่ก็เฮียแล้วอ่ะสัตว์ยิงเลยนะแต่ไม่เข้าเอ้ยแต่มันเข้า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ไอ้เฮียแต่เข้าแบบเด้ๆเลยอ่ะ แต่ยิงแม่งเลยเฮียงงเฮ้ยเอ้า ลั่นกันเอง พี่ไม่เกี่ยวนะน้อง โอ้สวย เอาเต้ไปสวย เอาเต้โยนโอ้โห โอ้โหเหลืออะไรอ่ะอ่ะเหลืออะไรอ่ะ โยนไป โอ้โห โดคือโดไงโดมันตัวจบอยู่แล้วอะน่าจบ เอ้ยเอ้ย กูละเกียดการสวิตตัวสวย สวย ขาหลอดแม่งแบบสุดจัดว่ะโอ้โห เอาละ โอ้โหโอ้โห โยนมาเน่งๆไปเอ้ยจะหัวหัวไอ้เหี้ยเอ้ย ลูกสาวโอ้โห พอเลย3ลูกยิงไม่เข้า ไอ้เหี้ยประตูเซฟไอ้ทาน โอ้โห เปิดมาได้ไงโอ้โหจะควาย ล้ำหน้าไปไอ้เหี้ยถ้าเข้านะไอ้สัตว์ก็สวยอ่ะประตูเปิดไปแล้ว หลุดเลยไหมเนี่ยเอ้ย สวยดิอย่าลากยาวอย่าลากยาวกูบอกเลยนะ ไอ้เกมเหี้ยนี่แม่ง ลากยาวอ่ะไอ้เหี้ยแม่งไหลเลยอ่ะ หืม หืมโอ้โหสวยช้านี่มึงช้าเองไม่เกี่ยวกัน สวย เออ โอ้โหกองเต้มันขึ้นมา ตำแหน่งเวล่าเฉย สวยว่ะ เนี่ยมันเนี่ย กูส่งนานแล้วอะแต่แบบเนี่ยคือมึงลากยาวเกินสัก2วิเนี่ยแม่งคือบอลไปเลย ไม่ถึง2เลยมั้งไอสัตว์วีครึ่งเอาว่าชนะอยู่คือบอลไปเลยอะเฮียเป็นไงกองเต้ผม <coughs> บอกเลยลองไปเล่นดูผมมันก็ข้างดีมันก็ดีนะเว้ยไอ้เหี้ยนั่นจะผมว่าน่าจะเป็นตัวเดียวที่แบบว่า stat น่าจะเวอร์เวอร์สุดแล้วมั้ง ไม่ใช่คำนี้แหละ เพราะผมก็ไปดูตัวอื่นมันก็ไม่ได้ มันก็จะมีตัวหนึ่งก็น่าจะคาเซมิโร่ไอ้ตัวนี้ก็แต่มันก็ไม่เท่ากองเต้หรอกต้องบอกคือต้องบอกเลยว่ามันก็ไม่เท่ากองเต้กองเต้มันแบบคือ stat มันประมาณแบบคือมันใกล้ๆกันอะ แบบ98 98แบบแล้วก็อะไรสักอย่างอย่างเงี้ยแหละมันแบบคือมันใกล้ๆกันแล้วแบบ up นิดเดียวมันก็ขึ้นพร้อมกันแล้วแต่99พร้อมกันมันจะไม่เสีย อะไรมันต้องอันนี้สักอย่าง ประมาณนี้ ดีผมว่าแม่งโอเคเลยอะกองเต้แล้วไปดูของร่างเชลซีเว้ยผมไปดูของร่างเชลซีที่ว่ามันจะออกมาปะแม่งก็ไม่คือมันแม่งก็ไม่สู้ร่างธรรมดาไอ้เหี้ย คือร่างเหี้ยนี่โหดกว่าอีก จริง มันอัพโหดกว่าอีกต้องไปลองต้องไปลองกองเต้ ตัวนี้แม่ง ไอ้เหี้ยแบบคือยังกับตัวบั๊กอะไอ้สัสตั้งแต่ไหนแต่ไรละ เออลองมาลองดู